คนไทยกว่า 50 คนได้ยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยปลอม ล่าสุดจับกุมนายหน้าผู้อยู่เบื้องหลังได้แล้ว เป็นชาวเกาหลีและผู้สมรู้ร่วมคิด ซึ่งจะทำคำร้องขอวีลี้ภัยปลอมให้กับคนไทย 50 คน สำนักสื่อข่าวเกาหลีได้รายงานว่านายเอได้ถูกกล่าวหาว่าจัดหาคนไทย ปลอมแปลงแบบฟอร์มคำร้องขอลี้ภัย และสัญญาเช่าบ้านปลอม ในขบวนการทำวีลี้ภัยปลอมนี้ เขาได้อ้างเหตุผลว่าถูกตำรวจไทยข่มขู่หาว่าดูหมิ่นพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นายบีนะคะ ผู้ร่วมขบวนการได้นำเอกสารปลอมไปมอบให้กับคนไทย และพาพวกเขาไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อพวกเขาจะได้ยื่นคำร้องขอลี้ภัย นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตอบคำถามกับเจ้าหน้าที่หน้าด่านอีกด้วย พบว่าบุคคลทั้งสองได้อำนวยความสะดวกในการยื่นคำร้องขอวีลี้ภัยให้กับคนไทย 50 คน ด้วยวิธีนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2566 ถึงเดือนกรกฎาคมของปีนี้ โดยได้รับเงินค่าตอบแทนรวม 200 ล้านวอน ประมาณ 3-4 ล้านต่อคน ที่น่าสังเกตคือ พวกเขายังดำเนินการฟ้องร้องทางปกครอง ให้กับคนไทยที่ถูกปฏิเสธคำร้องขอลี้ภัย หลังจากการยื่นคำร้องขอลี้ภัยเท็จอีกด้วย เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษได้กล่าวว่าการละเมิดขั้นตอนและสิทธิประโยชน์การพำนักอาศัยที่รับประกันภายใต้พระราชบัญญัติผู้ลี้ภัย ด้วยการยื่นคำร้องขอลี้ภัยปลอม เป็นอาชญากรรมร้ายแรง ต้องระมัดระวังดูดีๆกันด้วยนะคะทุกคน พี่มิตรจะแฝงเข้ามาได้ง่าย เพราะเขารู้ว่าเราต้องการจะเข้าเกาหลีเพื่อไปทำงาน การไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ต้องเป็นวีซ่าทำงานตามกรมแรงงานเท่านั้นจ้า